สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง Paypoint Service ของเราที่ตั้งใจจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการฟังเสียงคุณผู้ชมทุกคน เมื่อวานซืน ผมบังเอิญไปได้ยินลูกค้าบ่นหน้าเคาน์เตอร์ Paypoint ของเราว่า โอ้ย จ่ายบิลที รอคิวนานยิ่งกว่ารอแฟนตอบแชทอีก ผมนี่สะดุ้งเลยครับ รีบปรี่เข้าไปถามทันที พี่ครับเป็นอะไรให้ผมช่วยไหมครับ พี่แกหันมาทำหน้าเซ็งๆ แล้วบอกว่าก็รอคิวนานไงน้อง แล้วแอปก็เออเออด้วย ผมนี่หน้าเสียเลยครับ แต่ก็ยิ้มสู้ ขอบคุณมากครับพี่สำหรับคำแนะนำ เดี๋ยวผมจะรีบเอาไปปรับปรุงด่วนจีเลยครับ พอตกเย็น ผมเลยเรียกทีมงานมาประชุมด่วนจี เปิดประเด็นเรื่องคิวยาวกับแอปเออเออทันที ทีมงานก็ระดมสมองกันสุดฤทธิ์ สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าเพิ่มช่องจ่ายเงินและ update แอป ผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่า Paypoint Service ของเรายินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิวยาว แอปเอ๋อหรือพนักงานหน้าบูด เราพร้อมปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าเก็บไว้ในใจนะครับ บอกเรามาเลย เราอยากฟัง ขอบคุณครับ